คึกบ่คึกเบิ่งเอาพี่น้อง เจ้าของค่าเลี้ยงตะงัว บ่ได้ต่อดอกพี่น้องเอ้ย ว่าครับ คุณครับ ไอ้นกฝึกกำลังที่พ่อฝึก นี่ บ่ได้ออกป่าพี่น้อง เจ้าของยากแต่น้ำงัว โตผู้เดียว บ่มี เวลา โอ้ยนกกะคึกคักคึกเนี่ย ไอ้บักลีโอบักไอ้ลีโวนี่คักครับนี่ ลีโวทายขนกำลังเต็ม เห็นเมดมือหมดเว้น <laughs> เอาลีโวเอาเอาลูกเอา เอา นี่ทายขนกำลังเต็มหรอกพี่น้อง บักลีโว เทพคู่ เอาเอาเร็ว เร็ว มันอยากไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย แต่ผมว่าได้ไปผม ค่าเลี้ยงงัวยากน้ำงัว ยามเช้าตื่นขึ้นก็ว่าสิเกียเป็ดเกียไก่เกียหมู ส่วนสิยากน้ำงัวจักสิเฮ็ดหยังก่อน พอมีเวลาพาไปพี่น้องเอ้ย นกก็คึกคักแต่ว่านกป่าก็ได้ยินเสียงขันแต่ว่าบ่ได้ไป ยากหลาย เอาแค่นี้เนาะครับเนาะตามประวัตินกต่อ Channel บ่ได้ว่างๆบ่ล่ะพี่น้องสิไปต่อ <laughs> นี่กำลังพ่อฝึกครับนี่ ครับ เมิดมือ นี่ว่าพริกเผ็ดเมิดมือวันเว้น